สวัสดีจ้าพ้อกันคือเก่าละจ้ากับ Wimol Chaya นะจ้าเนาะมื้อนี้ตื่นขึ้นมาพี่น้องเฮาก็ต้องมาร์กหน้าเนาะขัดหน้าข่อยหาสิเอามะขามเนาะมะขามเปียกอะใส่นมเอ้ยใส่น้ำผึ้งพี่น้องแล้วข่อยก็ขัดไว้ทิ้งไว้จักยี่สิบนาทีสามสิบนาทีแล้วแต่นะจ๊ะบัดนี้เฮาก็จังมันมาออกกำลังกายเล่นฮูลาฮูปหรือว่าออกกำลังกายก็ได้พี่น้องจ้ะแล้วแต่สะดวกคือทุกเช้าทุกเช้าจ้ะพี่น้องเออคันมีเวลาก็จำเช้าคันบ่ได้ไปทำงานเนาะคันมีเวลาก็คันบ่มีเวลาก็เอาไว้ยามมื้อแลงจังมาออกมื้อละนิดหน่อยพี่น้องจ๋าเพื่อร่างกายสุขภาพของเฮาเองจ้ะพี่น้องแม่นบ่จ้ะอยากได้เฮ็ดเอาหาซื้อบ่ได้จ้ะพี่น้องมาพี่น้องมาออกกำลังกายนำกันมื้อนี้ข่อยสิเล่นฮูลาฮูปดอกพี่น้องเออนิดหน่อยเพราะว่ารออันนี้แล้วจังไปล้างหน้าล้างหน้าออกอาบน้ำเรียบร้อยพี่น้องบัดนี้เนาะเพราะเฮาต้องออกกำลังกายก่อนแล้วก็อันบ่มันจังบ่หลายขั้นตอนคัดไว้แล้วก็ออกกำลังกายไปนำจ้ะมาจ้ะพี่น้องนี่จ้ะข่อยสิออกอันห่วงดอกมื้อนี้เพราะว่าสิออกบ่หลายเพราะว่าสิรออันนี้มีกาแฟพร้อมกาแฟก็เตรียมพร้อมออกมื้อละหน่อยก็ได้พี่น้องจ้ะเรื่องมันเป็นสิ่งที่ดีในเวลาเราออกกำลังกายมันได้สุขภาพที่ดีพี่น้องจ้ะร่างกายเราก็แข็งแรงพี่น้องออกนิดเดียวพี่น้องมาจ้ะพี่น้องสิแล่นสินั่งสิเดินจั่งใดก็แล้วแต่จ้ะวิธีออกแล้วแต่สะดวกแต่ในห้องมันแคบมันเลยย่างบ่ได้มันก็เลยเฮ็ดเล่นอยู่กับที่พี่น้องวันละนิดก็พอจ้ะพี่น้องจ๋าอย่าหักโหมเกินไปโอ้ยส่ำนี้ก็เมื่อยจ้ะโอเคจ้ะโอ้ยพี่น้องแค่นี้ข้อยก็เมื่อย แค่นี้ก็เมื่อยแล้วก็พักสักพักหนึ่งแล้วจังไปล้างหน้าออกอาบน้ำพี่น้อง ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้นะจ๊ะพี่น้องเนาะ คนรักสุขภาพก็ต้องเฮ็ดแบบสีพี่น้องเพราะว่าเจ้าของอ้วนเป็นคนขี้หาย ก็เลย อยากออกกำลังกายเพราะว่าบ่แม่นคนสวยจ้ะ ขอบคุณด้วยจ้ะที่มารับชมรับฟังจ้ะขอบคุณหลายๆจ้ะเจอกันคลิปต่อไปเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ เมื่อย